สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในตอนนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษานะคะ จะพามาชมรถ รุ่นนี้เลยค่ะวันนี้นะคะ เป็นหัวมิตซูไฟเตอร์นะคะ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง 6M61 ค่ะ เป็นคัสซีไทยนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะเดินทางไปที่ภาคเหนือค่ะ จังหวัดแพร่นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ มาใช้บริการรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ก็เป็นหัวมิตซูไฟเตอร์นะคะ เครื่อง 6M61 คัสซีไทยค่ะ ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้สวยๆลงตัวแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้ก็เป็นสีน้ำทะเลนะคะ ติดฟิล์มสีดำนะคะ อะไรแต่งมาเต็มเลยค่ะคันนี้หมวกนะคะบังฝุ่นหน้านะคะ กันชนใหญ่ๆแบบนี้เลยแก้มนะคะ ขากระจกโครเมียม แล้วก็พวกกระจกนาซาเต็มราวเลยนะคะ ก็มีฝาครอบล้อด้วยนะคะสำหรับคันนี้ทั้งสี่ข้างนะคะ ติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีน้ำทะเลนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ รถตัวจริงนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้นะคะ ว่าสเปคเป็นไงบ้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถดั้มสักคันหนึ่งไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ2เบอร์นี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ค่ะ หรือจะแวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่ของเรานะคะ ทางพาดตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรีนะคะ มาเส้นอำเภอพยัคฆ์ประมาณ1กิโลค่ะ เดี๋ยวมาดูคอนโซลภายในหัวเก๋งกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะทำเป็นเบาะสีแดงขอบดำนะคะ คันโยกทำเป็นสีแดงค่ะ สำหรับท่อ สำหรับถังลมทิฟฟี่ของคันนี้นะคะ ก็เป็นสแตนเลสนะคะ เป็นคัสซีไทยหน้าใหญ่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะ กันราวแบตกันถังน้ำมันนะคะ ทางอู่ก็ใส่ให้นะคะ ฝาครอบล้อค่ะคันนี้ ระบบการเดินท่อของคันนี้นะคะ ก็ทำเป็นท่อปลายนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ1ลูกนะคะ ความยาวของกระบะคันนี้นะคะ ก็3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ ฝาข้าง50นะคะ ระแนง2ไม้นะคะ รูปการ์ตูนก็แล้วแต่ลูกค้าดีไซน์นะคะ สั่งมาได้ค่ะ ฝาท้ายก็เป็นลายนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลายเพชรนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็แต่งจัดเต็มด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดแพร่ด้วยนะคะ ที่กำลังเดินทางจะมารับรถคันนี้นะคะ ของอู่หรรษาไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลต่อนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานก็ขอให้ราบรื่นนะคะ กิจการการงานการเงินคล่องตัวนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ จะได้มาออกรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานกันอีกเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ฟูโซที่อู่นะคะก็ จะเยอะหน่อยนะคะสองคันนี้รอฤกษ์ดีนะคะ เตรียมออกเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นหัวไฟเตอร์เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้นะคะก็มาอัปเดตคันนี้ให้ชมกันนะคะ ก็ลูกค้าเดินทางมารับจากจังหวัดแพร่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู่หรรษาของเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ การลงคลิปใหม่ๆ จะได้ชมก่อนใครเลยนะคะสำหรับวันนี้ทางอู่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลาไปแล้วทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ